ได้รับการสนับสนุนจากคุณวิโรจน์เป็นประจำนะครับ โรงเรียนไขศรีปราโมทอนุสรณ์เป็นโรงเรียน ที่ที่
ของทางกรุงเทพ
ก่อตั้ง ก่อตั้งมานานนะครับสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับเดิมชื่อโรงเรียนอพยพอนุสรณ์ ตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าพอปี สองพันห้าร้อยสิบ ก็เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนไขศรีปราโมทอนุสรณ์เนื่องจากว่าที่ตรงที่เราเรานั่งกันอยู่ตรงนี้ เป็นที่ของหม่อมเจ้าหญิงไขศรีปราโมทนะครับ พูดง่ายๆก็จะเป็นหลานของรัชกาลที่สาม นะครับท่านก็มอบที่ดินจำนวนสองไร่ให้ให้กับโรงเรียนก่อสร้างอาคารเรียนเดิมจะเรียนอยู่สารวัตร แต่พอมาฝั่งนี้ท่านก็ประทานที่ดินให้ โรงเรียนไขศรีจำนวนสองไร่ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเป็นต้นมาก็เลยตั้งชื่อเป็นโรงเรียนไขศรีปราโมทอนุสรณ์นะครับมีตอนนี้ก็มีเด็กตั้งแต่ป หนึ่ง ปอนุบาลเลยนะครับถึงป หก ก็จำนวน สามร้อย สี่สิบหก คน นะครับมีครู ยี่สิบ คนบุคลากรอื่นๆอีกสิบคนนะครับ จัดการเรียนการสอนก็ตามนโยบายของกรุงเทพมหานครของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ทางบริษัท แกรนด์แมนดารินเรสซิเดนท์จำกัดได้ มีเมตตาที่จะมอบทุนการศึกษาเด็กๆได้เห็นความสำคัญของเด็กๆได้เห็นความสำคัญของการศึกษาโดยนำโดยคุณเรียกว่าคุณลุงก็แล้วกันเนาะ <laughs> เด็กๆคุณลุงวิโรจน์นะครับที่จะเป็นผู้ มามอบทุนเป็นตัวแทนของบริษัทมามอบทุนพร้อมทั้งคณะวันนี้ โอกาสวันนี้ก็จะ มีกิจกรรมที่โรงเรียน จะนำเสนอ ก็คือนอกจากรับมอบตรงนี้แล้วก็จะมีนักเรียนสวดมนต์ทำนองสรพัญญะนะครับเป็นการประกวดสวดมนต์หมู่ของ กรมการศาสนาในเทศกาลวันวิสาขบูชาที่สนามหลวงนะครับ ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาโรงเรียนไขศรีปราโมชของเรา ได้ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งประเภททีม ห้าคนนะครับก็จะได้รับโล่ของสมเด็จพระเทพนะครับในในในวันวิสาขบูชาแต่ว่าเด็กๆของเราที่มาในวันนี้ก็จะเป็นทีมหญิงนะครับในระดับประเทศเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นทีมโรงเรียน ทีมโรงเรียนก็จะนำโดยนักเรียนหญิงห้าคนนะครับแล้วก็จะมีเด็กๆอีก หนึ่งร้อยคนที่สวดมนต์ในห้องนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากกรมการศาสนาเจ้าหน้าที่จากจากวัด วัดตึกวัดตึกท่านเจ้าคุณนะครับจากวัดตึกก็จะมาเป็นคณะกรรมการมาตัดสินตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะได้นำเสนอเป็นตัวอย่างแต่สวดมนต์สักบทหนึ่งนั่นหนูนะไม่ไม่นานนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งเราอยากจะนำเผยแพร่ก็คือกิจกรรมการปลูกผักปลอดสารซึ่งเด็กๆก็จะได้ เรียนรู้ขั้นตอนกระบวนการในการปลูกผัก สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้และก็รับประทานได้นะครับ ในโอกาสนี้จะ จะให้ให้คุณลุงแนะนำแนะนำตัวเนาะเด็กๆนะครับเชิญเชิญคุณครู
สวัสดีนะครับหลานๆสวัสดีครับได้ได้ยินไหม วันหนึ่งสองสามเทสนะครับขอโทษทีนะเสียง จงช่วงนี้ลุงลุยลุยงานหนักหน่อย <laughs> อดนอนอะไรพวกนี้เสียงก็จะแหบๆนะครับ ก็อย่างหนึ่งก็พูดถึงวันนี้ทำไมจะต้องมีวันนี้นะครับวันนี้คือวันที่อยากจะให้เป็นกำลังใจกับน้องๆนะครับแต่ละคนที่ตั้งใจเรียนนะครับ คุณครูแต่ละชั้นจะ คัดเลือกนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะครับ ซึ่งหนูเป็นคนที่คุณครูได้มอบหมายมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากให้ระลึกถึงคุณงามความดีที่เราได้สั่งสมกันไว้นะครับถ้าหนูตั้งใจเรียน ปีหน้านะครับหรือเทอมหน้า คุณลุงคนนี้ก็จะกลับมาแจกอีกรอบนะครับแจกไปเรื่อยๆนะครับส่วนหนึ่งตรงนี้เนี่ยคุณลุงก็อยากจะเล่าประสบการณ์หน่อยนึง ชีวิตของคุณลุงเนี่ยคนนี้เนี่ย ก็ทำงานแต่เล็กตั้งแต่เด็กๆนะ เราชีวิตของคุณลุงเนี่ยไม่ใช่ชีวิตที่มาถึงก็มีฐานะอะไรคือชีวิตเนี่ยเราก็เป็นคนระดับรากหญ้า สมัยเด็กๆเนี่ยถ้าวันไหนที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ทำงานก็คือเรียกได้ว่าอดมื้อกินมื้อเลย นะครับทุกวันคุณพ่อจะออกไปแต่เช้า เช้าก็คือตีห้าอะไรเนี่ยก็ออกไปทำงานละตั้งแต่สมัยเด็กเนี่ยคุณพ่อพ่อพี่ก็เป็นหลงจู้ลงลงรับจำนำนะครับกว่าจะกลับมาลงรับจำนำก็เลิกดึกนะครับจะเจอหน้าพ่อแต่ละครั้งเนี่ยก็ไม่เช้าสุดโต่งก็ก็ดึกเลยนะครับก็ชีวิตวัยเด็กก็จะอยู่กับคุณแม่คุณแม่ก็กระเตงลูกอ่ะมีพี่คุณลุงก็มีลูกอ่ามีพี่น้องอยู่รวมคุณลุงนะเป็นห้าคนก็สมัยเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณอ่าคุณแม่ก็ตื่นเช้าก็เจ็ดโมงกว่าก็จะพาพี่พี่น้องรวมทั้งคุณลุงเนี่ยไปโรงเรียนอ่าตรงนี้ต้องบอกเลยชีวิตก็เหมือนกับน้องๆทุกคนไม่ได้พิเศษอะไรนะครับเราอย่างเดียวคือเรารู้จักหน้าที่สมัยเป็นเด็กเนี่ยคุณลุงอยากจะให้พวกหนูรู้จักหน้าที่นะต้องตั้งใจเรียนนะครับคุณครูที่แต่ละชั้นก็จะเห็นเล็งเห็นว่าใครตั้งใจเรียนก็โน้ตไว้พอสรุปเทอมหนึ่งก็จะส่งมอบอย่างคุณลุงก็เป็นเรียกว่าสปอนเซอร์ในการที่แจกทุนนะครับยังมีผู้ใจดีอีกหลายๆท่านนะครับที่ตั้งใจมอบเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆก็ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนนะนะครับอย่างหนึ่งก็คือให้หนูจดจำภาพในวันนี้ไว้หน้าที่ของหนูตอนนี้เรียนนะครับโตขึ้นมันจะเหมือนกับกงล้อของเกวียนที่จะหมุนวงรอบมาอย่างคุณลุงก็สมัยเด็กๆเนี่ยคุณลุงก็ได้รับการอุปการะจากผู้หลักผู้ใหญ่ในสมัยเด็กๆนะครับเมื่อลุงโตขึ้นพอทำงานได้ก็ทั้งนี้เนี่ยก็น้ำพักน้ำแรงก็อยากจะเอาที่ส่วนที่เราพอจะอดออมได้เป็นเงินประหยัดที่จากการประหยัดของเราเนี่ยมาส่งมอบส่งต่อให้รุ่นหลานซึ่งคือพวกหนูนะฮะลุงไม่รู้จักหนูเป็นการส่วนตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จากวัยเด็กที่ได้รับการอบรมนะครับเราเมื่อเราที่โตขึ้นทำงานแล้วมีอพอมีภาระมีมีอะไรอ่ะมีกำลังที่จะสามารถส่งต่อความดีคืออ่าง่ายๆก็คือเงินน่ะเป็นเงินสนับสนุนให้รุ่นหลานรุ่นต่อต่อไปความหมายของลุงก็คือวันนี้เนี่ยลุงได้ทำหน้าที่ในการที่เป็นผู้ให้หนูก็จำภาพในวันนี้ไว้เมื่อวันที่หนูโตขึ้นสามารถทำความดีให้สังคมลุงก็อยากให้หนูกลับมาทำหน้าที่ของผู้ให้เหมือนกันนะครับเพื่อประคับประคองสังคมไทยให้มีคนที่เมตตา ให้ความกรุณาแก่ลูกหลานวัยต่อๆไปนะครับสังคมจะสังคมไทยจะน่าอยู่มากถ้ามีคนให้เยอะๆนะครับหนูก็จำไว้แล้วกันว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยการให้ มันมาจากน้ำพักน้ำแรงของลุงนะครับลุงเอาความหยาดเหงื่อการทำงานโดยสุจริตของลุงเนี่ยไปแลกเงินมานะครับส่วนนี้อยากจะให้น้องอ่ะที่ได้รับทุนไปเก็บไปใช้ อย่างมีคุณค่าที่สุดนะครับอย่าไปเอาไปละเลงกับสิ่งที่ไม่มีคุณค่า ถ้าน้องไปซื้อเอ่อพวกอุปกรณ์การเรียนซื้อหรือไปช่วยลดค่าเสื้อค่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับกิจการเรียนของหนูอ่ะเพื่อหนูจะได้เติบโตมีวิชาความรู้ลุงจะดีใจมากเพราะเป็นการใช้เงินอย่างถูกต้อง อย่าเอาเงินตรงนี้ไปละเลงกับไอ้พวกบางทีเกมออนไลน์หรืออะไรที่ไม่เหมาะสมนะครับเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์มันได้มาจากหยาดเหงื่อของลุง นะครับตรงนี้ลุงมุ่งหวังว่า ส่งต่อให้น้องและน้องใช้มันอย่างเต็มค่าที่สุด อย่างน้อยสุดเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่เพื่อจะได้ประหยัด ค่าใช้จ่ายนะฮะลดภาระของคุณพ่อคุณแม่ที่แบกการทำงานสำหรับพวกหนู นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย วันนี้เป็นวันดี อยากจะให้น้องๆตบมือกับตัวเองนะครับตบมือให้หน่อยครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่จะบอกว่าคุณครูที่คัดเลือกหนูมาเพราะความดีของหนู และท้ายสุดให้หนูดำรงทำความดีนี้ต่อไปครับอ่ะโอเคจากใจของคุณลุงครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณคุณคุณลุงวิโรจน์นะครับก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีอย่างที่ท่านว่าแล้วเราก็สัญญาว่าเราจะเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียน พอจับประเด็นได้ประเด็นหนึ่งก็คือความมุ่งมั่นมานะพยายาม ตอนนี้ วิกฤตการณ์ทางโควิดได้ทำธุรกิจหลายๆอย่าง แย่เลยแต่ว่าคุณลุงนี่ได้พยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อที่จะหาเลี้ยงตัวเองหาเลี้ยงครอบครัวและส่วนหนึ่งที่ได้จากการทำงานก็มาสนับสนุนด้านการศึกษาวันนี้ก็ให้เด็กๆได้ตั้งใจแล้วก็นำเงินส่วนนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ตามความมุ่งหวังของคุณลุงนะครับครับในโอกาสนี้ก็ก็มอบเลยนะครับเชิญเชิญนะ
ครับได้ครับ